การรับโอนโรงเรียนกับรพ.สต.ผมว่ามีความแตกต่างกันเพราะโรงเรียนที่มา ขึ้นสังกัดอบจ.นี่มีจำนวนไม่มากแต่รพ.สต.นี่ เรารับโอนมาทั้งหมด 100% นี่229 แห่งจำนวนมากกว่ามันก็อาจจะต้องมีปัญหาในการที่จะต้องทำจะต้องดู มากกว่ากัน เป็นห่วงเรื่องการดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนว่าจะเป็นเหมือนอย่างที่เคยปฏิบัติมาหรือเปล่านะฮะพอเข้ามารับตำแหน่งสิ่งที่คิดและรีบดำเนินการก็คือต้องหาคนที่มีความเข้าใจในด้านสุขภาพด้านการรักษาด้านการดูแลภาพของพี่น้องประชาชนนี่มาช่วยทำงานช่วยดูเรื่องนี้
ก็มีการรวมทีมรวบรวมปัญหาแล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเราพบว่าปัญหาเร่งด่วนที่จะดำเนินการคือเรื่องของการบริการ เพื่อไม่ให้เกิดความว่างเปล่าหรือเกิดแก็บในการบริการกับผู้ป่วยนะครับอันเรื่องที่2คือเรื่องคนที่จะรองรับบริการนะครับอันที่3คือเรื่องงบประมาณนะครับซึ่งการแก้ปัญหาก็มีทั้งระยะสั้นอย่างเช่นระยะหน้างานเลยก็มีการหมุนเกลี่ยกันเพื่อช่วยทำงาน รวมทั้งการวางแผนระยะกลางและระยะยาวนะครับส่วนเรื่องงบประมาณก็มีการพบปะหารือแล้วก็คุยกับทางฝั่งสาธารณสุขเพื่อทำข้อตกลงที่จะเสนอสปสช.ขึ้นไปโดยผ่านกสพ.หรือคณะกรรมการสุขภาพระดับพื้นที่นะครับ
ในฐานะประธานชมรมผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพจังหวัดร้อยเอ็ดและก็เป็นประธานของเขต7ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเราเดิมทีนะครับเรามองเห็นความสำคัญเรื่องของการกระจายอำนาจนะครับ โดยทางชมรมผอ.รพ.สต.ประเทศไทยเนี่ยก็ได้มีการประสานกับสมาคมนายกอบจ.ของประเทศไทยนะครับก็ได้มีการพูดคุยกันว่าทำอย่างไรเราจะสามารถถ่ายโอนภารกิจรพ.สต.นี้ไปยังอบจ.ได้ซึ่งในขณะนั้นสามารถถ่ายโอนได้เพียงเทศบาลและอบต.เท่านั้นนะครับหลังจากนั้นทางสมาคมอบจ.แห่งประเทศไทยก็ได้รับเรื่องและก็เสนอเรื่องไปยังคณะกรรมการกระจายอำนาจนะครับซึ่งต่อมาก็ประกาศเป็นกฎหมาย ในราชกิจจานุเบกษาให้สามารถรับโอนรพ.สต.ถ่ายโอนไปยังอบจ.ได้นะครับก็จะมีการจัดเวทีประชาสัมพันธ์นะครับให้กับ นักสาธารณสุขนะครับที่ปฏิบัติงานในรพ.สต.นะครับทั้งสายงานวิชาชีพพยาบาลสาธารณสุขนะครับและวิชาชีพอื่นๆนะครับน้องๆส่วนใหญ่ที่เป็นคนรพ.สต.นะครับก็จะรักและผูกพันในพื้นที่ ในรพ.สต.นะครับจะอยู่กับชุมชนมานานนะครับส่วนใหญ่ก็จะตัดสินใจบอกว่าขอเลือกทำงานอยู่ที่รพ.สต.ถึงแม้ว่าจะอยู่สังกัดใดก็แล้วแต่นะครับนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ประกอบการที่น้องๆตัดสินใจ
ประเด็นแรกเรื่องความคาดหวังกับวิชาชีพพยาบาลเนาะ ข่าวต่างๆที่เข้ามาเนาะเชิญชวนให้เรารู้สึกเหมือนเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจเราก็คือถ้าเราถ่ายโอนภารกิจไปอยู่อบจ.แล้วความก้าวหน้าที่เราจะได้รับคือเรามีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองมีความก้าวหน้าอาจจะได้ทำชำนาญการพิเศษหรือถ้าใครมีโอกาสก็เก่งก็ทำเชี่ยวชาญไป ความคาดหวังต่อองค์กรด้วยความที่เราอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนเนาะเราคาดหวังว่าถ้าเราถ่ายโอนภารกิจไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะได้รับสนับสนุนเพิ่มมากขึ้นคือศักยภาพเครื่องไม้เครื่องมือนะคะหรืองบประมาณในการสนับสนุนพวกเราเรื่องของการถ่ายโอนในมุมมองของพี่พี่มองว่าประชาชนน่ะแทบจะไม่ได้รับผลกระทบเลยเพราะอะไรการถ่ายโอนภารกิจรพ.สต.ก็ยังตั้งอยู่ที่เดิมเจ้าหน้าที่ในการให้บริการก็ยังมีอยู่พี่เชื่อแน่ว่าทุกคนเรามีจิตวิญญาณเนาะเรามีจรรยาบรรณในการดูแลประชาชนสถานบริการของรพ.สต.หรือสถานีอนามัยในสมัยก่อนสิ่งที่เรายึดถือคือใกล้บ้านใกล้ใจเพราะฉะนั้นประชาชนมารับบริการได้รับบริการที่ดี 100% เหมือนเดิมพี่มั่นใจค่ะ
การถ่ายโอนภารกิจรพ.สต.ให้กับอบจ.เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมมีความมั่นใจว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่จะดูแลสุขภาพชีวิตพี่น้องประชาชนนะครับฉะนั้นหน่วยบริการในจังหวัดถ้าหากถ่ายโอนมาขึ้นตรงอบจ.แล้วมาตรฐานต่างๆก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกันที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ความคล่องตัวในการที่จะทำงานนะครับก็จะสายบังคับบัญชาสั้นลงนะครับมีปัญหาก็ประสานที่กองสาธารณสุขและก็ถึงนายกเลยนะครับ
มีปัญหาอะไรมีเรื่องจำเป็นมีเรื่องเร่งด่วนอะไรที่จะต้องดำเนินแก้ไขดำเนินจัดการนี่ก็สามารถ ส่ง ข้อมูล หรือปัญหาต่างๆมาที่ผมได้ตรงอบจ.ร้อยเอ็ดโอนมา 100% ผมมองเนี่ยเป็นแง่ดีที่เราจะได้มีโอกาสดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชน
ปัญหาสุขภาพในท้องถิ่นเนี่ยควรจะมีหน่วยงานที่อยู่ในท้องถิ่นที่มารับผิดชอบโดยตรง เพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตมันใกล้ชิดชุมชน เราเปลี่ยนมุมมองใหม่ โดยที่ใช้คำว่ารพสตติดดินรพสตติดดินความหมายคือว่าเราจะกลับมาสู่งานของเราที่แท้จริง งานที่แท้จริงคืองานส่งเสริมสุขภาพ งานวิถีชุมชน งานสร้างสุขภาพ ภาษาอีสานเรียกซอยกันสร้างบ้านแปลงเมือง